สรุปก็คือหนังมีรอบกลุ่มหนึ่งไปเล่นเกมถาขอร้องกับการหยิบตุ๊กตาขอร้องเถอะมันไม่ได้
ได้
มันยาก
ใครคีบได้จะเลี้ยงบัตร
ไปแลกเงินมา
อ่ะใครคีบได้จะเลี้ยงบัตร ฉันแบบคันฉันเห็นตู้ตุ๊กตานี่คือฉันแลนหนีเลย
ฉันจีบไม่ได้
<laughs> ไม่คิดว่าได้
ไม่เยอะกว่าเร็ว
โอ้ยอันนี้สี่ร้อยบาท ตู้ขายสินค้าอัตโนมัติ สี่ร้อยบาทก็คือเอาไปเลย <laughs> ตัวหน่อยๆนึง
นี่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร มันจะเล่นยังไงอ่ะอ๋อแล้วมันจะเหี่ยวออกอย่างนี้เหรอ
คืออย่าง
ตัวเลข
เกมแบบนี้จังเป็นตะเล็ด เกมบอล ตอนนี้เขาต้องไปแลกมันจะเป็นเหรียญสำหรับเล่นเกม สี่สิบบาทพอ สี่สิบครับ
เล่นฝั่งไหนคะ
เล่นฝั่งฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้
ครับ
ฝั่งนี้หยอดที่ตู้เลยนะคะ
เหรียญสิบเลยใช่ไหมครับ
ค่ะเหรียญสิบก็หยอด
ถ้างั้นแลกยี่สิบครับ
หยอดที่ตู้หยอดที่ตู้นี้
อ๋อโอเค มันจะมีตู้แลกเงินอยู่ มายัง มาแล้ว เอ้า ฉันรู้ฉันต้องหยอดเหรียญไหนอ่าขโมย มันใช้ได้แต่เหรียญแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบแลกเหรียญสิบด้วย
แบบนี้เหรอ
ใช่มันใช้ได้แต่แบบเป็นคอย เป็นแบบคอยชิป นี่ได้มาแล้ว อีจอบหลักของฉันอันหนึ่ง
ขอเงินแน่
อันนี้อันนี้คีบยังนี่ คีบลูกอมบ่ โอ้อันนี้ตักลูกอม เริ่มเลย น็อตกำลังหยิบอยากได้นาฬิกา ปึ๊บ ปึ๊บ อ้ายเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย อีเวนเลย อุตส่าห์ดึงได้แล้วว่างั้นนี่ บ่ตรง พบคนปัญญาอ่อนนะครับ เล่นเกมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็หยอดเราดิ <laughs> ว่าหยอดแต่ว่าสิไปเล่น ขับรถดีกว่า หยอดเหรียญสิบเนี่ย คันแรกมากเป็นหยอดเหรียญสิบ มีแต่เหรียญอันนี้อ่ะ มูมีเหรียญสิบเลย หาในกระเป๋าแล้วอดเหรียญ อดขับรถเลยอ่ะ นี่ไง คันนี้ใช้เหรียญโทเค็น หยอดไปเลยจ้า มาขับรถกันเถอะ ขั้นตอนแรกมันให้เลือกรถก่อน เอาคันใดดี อันนี้ฟอร์มูล่าวัน อันนี้รถกระทิงแดง เอาสีใดดี ขับสีเขียวดีกว่า อ่าฉันเฮ็ดเขาตายแล้วครับ เดี๋ยวโค้งสิ จบไปแล้วเกมที่หนึ่งขี่รถ แค่ เอามูหายไปใส่หมดแล้ว เหลืออยู่สองเหรียญเหรียญยังดี อ่าเกมต่อไป เดินกับบีบี มาแล้วบอก อยู่นี่ หา อ่า
หนึ่งแล้วจ้า
อยู่ใส่แล้ว อยู่ใส่บีบี
เติมหรือเปล่า
ไม่มี เอา <laughs> เล่นเล่นลูกเดียวไปใส่แล้ว
ไม่มันก็จะออกให้อยู่นี่ไง
ไม่ออก
เอาพี่เต้ยนะพี่น้อง
<laughs> ได้เล่นเชื่อเดียว <laughs> อ่ะ คืนลูกละหนึ่ง เดี๋ยว พี่บีว่าเอาเงินเอาเงินฉันคืนมา
ขึ้นมาเลยนะ
<laughs>
เอาเงินฉันขึ้นมาเลยนะได้ได้แค่ครั้งเดียวเนี่ย พนักงานอยู่ไหน
พูดอีกพูดอีก
พนักงานอยู่ไหน
<laughs> ไปวิ่งแล้วไปวิ่งแล้ว ไปวิ่งแล้ว เมื่ออย่าเรียนกับหูจักเหรียญเนาะ อันนี้เหรียญน้ำจอบเดี๋ย
เอากูไม่ได้เหรียญเสย
<laughs> มันเป็นตัวอย่าง แล้วตอนนี้ เอา อีกจักอันอันหนึ่งบ่
โอ้ยอีกะหรี่ท่านไหนมาอีกเนาะ
<laughs> ข้อเสือแม่ข้อเสือแม่ ฟังพูดฟังพูด ขนมไทย ซ้ายมือซ้ายมือสีเหลืองเหลือง
Okay.
โอเคสปีดโบ๊ทป่ะนี่ สนามหลวง
Yeah.
เออเก้าอี้ยาย ผมยายผมยายผมยาย น้ำมังคุด อายามาฮ่า
อะไรก่อน
นี่ไง Okay.
อะไรก่อน
คือยากเลยสูยากไปน่ะ เออ สังเกตเกิบน้ำ เกิบเกิบบ้านนั่นน่ะบักขวามือ มอเตอร์ไซค์อีกแล้ว
Okay.
ก็เกมอย่างเกมเศรษฐี อ๋อ
เอามาเหรียญหนึ่ง
ในขันห้าขันห้าคืออย่าง
ฉันหา
อ๋ออยู่ในขันห้าที่ขอขมา
บาท
เอา
เป็นคำตอบ เป็นคำตอบสุดท้ายและเป็นคำตอบที่ผิดครับ
<laughs> บ่ได้เรียนอันนั้นแล้วสู่
คำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อที่สามครับ
สัญญาณ
โอกาสหน้าเชิญเล่นใหม่นะครับ
เกมนี้ บีบีปะทะน็อต อ่ะบีบีกับแขนสั่น คนหนึ่งกับแขนยาว ลิงชิงบอล อ่าล่าสุด
อะไรก่อน พี่ต้องหมุนหรือเปล่า
<laughs> เร็วๆเวลาจะหมดแล้ว
โอ๊ย
อย่าลืมกดตรงนี้นะตรงนี้เป็นเทอร์โบ จะได้เร็วๆ
มันตกก่อนกันมาเอาตัวนั้นหงายพี่แม่
สีแหนมเนี่ย
เอาไปสนะเอา ตัวนั้นหงายเออ อะไร
เริ่ม
แข็งแข็งนะโอ้มันเสียเอาแต่ไหนยังอ๋อ้
โอ ยอ่อนคือหามเขานี่
หาไอ้หรอก
ตัวนี้มันให้ตัดเสือก
โอ้นั่น
โอ้
ขันเอาอีกนิดนึงก็ได้ด้วยกันดิเอาอีกมาสิบบาท
ใบมีดคมบบูนี่
ผมอยู่เป็นผมอยู่เออ โอ้ยนั่น
โอ้ยอีกนิดเดียว
ขันไหม
ซาบาทละ
เออ
ขยับมาอีกน้อยนึง
อ้าย
อุ้ย
โอ้ยมันหนีบพ่ออัน มันหนีบพ่อแบบว่าอัน
มันนอนเดียวแล้ว
มันนอนแหน่แหมมันมันบ่ตัดให้
สวน
สวนไม่ได้หรอก
เส้นนี้สิขาดแล้ว
พี่เบียร์ของยี่สิบบาท
วันนี้มากับแฟนครับ มากับแฟนแต่แฟนไม่มีหัว แฟนฉันคือบ่มีหัว พี่พี่ได้ตัวนึงแบบบ่ได้หยอด พี่ว่างั้นพี่พี่บ่ได้หยอดเงินไหน มันมีเหรียญค้างอยู่หรือเปล่า
ใช่มั้ง
มันบ่ได้หยอดแหมมันเหรียญเลย
เนี่ย มันเหลืออยู่ดี
มันเป็นเหรียญค้างเจ้
เมื่อกี้จะได้กับแบบนี้ละเมื่อกี้จะได้กับแบบนี้เมื่อทางอยู่
เออ ได้เลย มันสิขาดแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
ตัดได้มั้งตัด
เลยออกมาบักไก่
อุ้ย
โอ้ยจบละชีวิต
กูเลยบอกหนารักลิสู
พี่วีได้ได้แบบว่าต้องพยายาม
ไอ้กาสักมันเหลือมาสักแกว่าให้มันเหลืออันบองสักไปสัก
คือเทคหน่อยขี่รถมาสุด ตอนนี้ move on จากของเล่นก่อน ก่อนจะเป็นนิดหน่อยไปกว่านี้ครับ ไปหาหยังกินดีกว่า ตอนนี้ก็หกโมงแล้ว อีกเก้านาทีหกโมงครับ อากาศหนังจะเล่นประมาณทุ่มหนึ่ง